ก้าวที่สำคัญที่สุดของการทำเด็กหลอดแก้วให้สำเร็จนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการย้ายตัวอ่อนค่ะ หลายคนอาจจะกังวลนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นว่าจะต้องเตรียมตัวยังไง ขั้นตอนเป็นยังไง วันนี้หมอจะมาเจาะลึกให้ฟังเลยค่ะ ว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ สวัสดีค่ะ หมออันเฟอร์ติว่าค่ะ เมื่อเราได้ตัวอ่อนแล้วก็จะมาถึงขั้นตอนที่จะย้ายตัวอ่อนกลับเข้าไปในโพรงมดลูกค่ะ ก็จะมีสองแบบนะคะ ก็คือการย้ายตัวอ่อนรอบสด หมายถึงว่าเวลาที่เราได้ตัวอ่อนมาแล้วนะคะ ระยะเวลา ห้า วันหลังจากเก็บไข่ แล้วเราสามารถที่จะย้ายกลับเข้าโพรงมดลูกได้เลยหลังเก็บไข่ภายใน ห้า วัน ในแบบที่สองนะคะ ก็คือการย้ายตัวอ่อนรอบแช่แข็งค่ะในรอบแช่แข็งอาจจะเป็นรอบที่จำเป็นต้องตรวจโครโมโซม หรือเป็นรอบที่ไม่สามารถที่จะย้ายได้ทันทีหลังจากเก็บไข่นะคะ เราก็จะมีการเตรียมโพรงมดลูกก่อนนะคะ โดยการที่เมื่อมีประจำเดือนก็จะต้องมาตรวจก่อนว่าโอเคฮอร์โมนปกติดีโพรงมดลูกเริ่มปกติดี หลังจากนั้นก็จะมีการเตรียมโพรงมดลูกค่ะ ในวันที่ย้ายตัวอ่อนค่ะ ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากเลยค่ะ ไม่ต้องงดน้ำงดอาหารนะคะมาตามปกติทำใจให้สบายๆค่ะ แต่ว่าพอมาถึงนะคะ จะต้องมีการกลั้นปัสสาวะค่ะ ทำไมต้องกลั้นปัสสาวะนะคะ เพราะว่ามดลูกวางตัวอยู่ต่ำกว่ากระเพาะปัสสาวะค่ะ ก็คือกระเพาะปัสสาวะอยู่อย่างนี้ มดลูกอยู่ข้างล่าง ถ้ากระเพาะปัสสาวะขยายตัวมากมากมากเข้าจะฟลิกทำให้ตัวมดลูกเนี่ยมันนิ่งนะคะ เวลาที่เราย้ายตัวอ่อนเข้าไปเป็นโดยการที่ใส่สายเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้มดลูกเนี่ยไม่ขยับค่ะ เดี๋ยวหมอมีตัวอย่างสายย้ายตัวอ่อนให้ดูค่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้คือมดลูกนะคะ อย่างที่หมอบอกว่ากระเพาะปัสสาวะจะอยู่ด้านบนนะคะ เมื่อเรากั้นปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะจะขยายตัวทำให้มดลูกนิ่งค่ะ หมอจะเอียงให้เห็นอย่างนี้นะคะ โพรงมดลูกก็คือในส่วนที่อยู่ด้านใน อันนี้เรียกว่าสายย้ายตัวอ่อนนะคะ จะประกอบด้วยสาย outer และก็จะมีสาย inner อีกอันนึงค่ะ จะเห็นว่าสาย inner บอบบางมากแล้วก็อ่อนมากเลยนะคะ น้องตัวอ่อนของเราจะบรรจุอยู่ในสาย inner นี้นะคะ โดยที่นักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะโหลดตัวอ่อนออกมาจากห้องค่ะ ในส่วนแรกนะคะ หมอจะต้องใส่สาย outer อันนี้เข้าไปวางตำแหน่งก่อน เห็นไหมคะว่าสายเมื่อเทียบกับขนาดของไส้ปากกาเนี่ยเล็กกว่าไส้ปากกาอีกนะคะ คนไข้นอนบนขาอย่างธรรมดาไม่ต้องฉีดยานอนหลับไม่ต้องสลบเลยค่ะ สามารถที่จะใส่สายเข้าไปได้ตามปกติแบบนี้เลยไม่รู้สึกเลยนะคะ โดยการใส่สายเข้าไปเราจะอัลตราซาวด์ด้วยให้เห็นว่าสายเข้าไปถึงประมาณไหน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ fix สายเอาไว้นะคะ แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็จะโหลดตัวอ่อนออกมาโดยใช้สายอ่อนๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เข้าไปนะคะ แบบนี้เพื่อที่จะเข้าไปในตำแหน่งที่ต้องการ โดยการที่เราจะเข้าไปอยู่ที่ยอดมดลูกตรงนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ถอยสายออกมาทั้งหมด เสร็จแล้วค่ะ เบบีกลับเข้าพุงคุณแม่แล้วนะคะ หลังจากนั้น เจ็ด วันเราก็จะรอตรวจการตั้งครรภ์ได้เลยค่ะ กระบวนการทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่เดินเข้าไปในห้องเตรียมย้ายตัวอ่อน จนกระทั่งถึงย้ายตัวอ่อนเสร็จเนี่ย ทั้งหมดใช้เวลาแค่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเองนะคะ ไม่ได้น่ากลัว ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ แต่หลังจากที่ย้ายตัวอ่อนเสร็จนะคะ โดยทั่วไปก็อยากจะให้นอนนิ่งๆ พักผ่อนสบายๆ ที่เฟอร์ทิว่าให้คนไข้นอนพักผ่อน หนึ่ง ชั่วโมงนอนให้สบาย เตรียมให้เบบีเข้าไปที่พุงคุณแม่สบายอกสบายใจได้เลยค่ะ เพื่อให้โอกาสของการฝังตัวของตัวอ่อนมีมากที่สุดนะคะ การเตรียมตัวที่สำคัญก็คืออันแรกเลย ไม่ให้แต่งหน้าแล้วก็ไม่ให้ใช้น้ำหอมนะคะ เพราะว่าสารทุกอย่างมีผลต่อการทำลายตัวอ่อนค่ะ แล้วก็นอนพักผ่อนมาให้เต็มที่นะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ถ้ากังวลว่าจะตื่นเต้นมากเลย สามารถที่จะปรึกษาคุณหมอที่ดูแลได้นะคะ ว่ามีอะไรที่จะช่วยทำให้เรานอนหลับได้สบายขึ้นบ้างไหมนะคะ ข้อที่สามนะคะ ควรจะงดมีเพศสัมพันธ์ค่ะ เพราะว่าการที่มีเพศสัมพันธ์อาจจะกระตุ้นให้เกิดปากมดลูกอักเสบ ช่องคลอดอักเสบค่ะ ควรจะงดมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือน ตั้งแต่ช่วงเริ่มเตรียมโพรงมดลูกเลยนะคะ จนกระทั่งถึงเจาะเลือดตรวจว่าตั้งครรภ์สำเร็จหรือเปล่าค่ะ ข้อที่สี่นะคะ รับประทานยาหรือว่าฮอร์โมนตามที่คุณหมอจัดให้ให้ครบอย่าให้ขาดนะคะ เพราะว่าจะทำให้โพรงมดลูกสวยที่สุด และหลังจากย้ายตัวอ่อนก็จะเป็นฮอร์โมนที่ support หรือว่าช่วยประคับประคองลูกของเราให้อยู่ได้ดีที่สุดค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เตรียมใจให้สบายที่สุดค่ะ อย่าเครียดนะคะ ความเครียดเป็นสิ่งที่วัดไม่ได้ แต่ว่ามีผลต่อการฝังตัวอ่อนอย่างเต็มที่เลยค่ะ พยายามที่จะทำใจให้สบายนะคะ ถ้าเครียดก็หาอย่างอื่นที่จะช่วยผ่อนคลายได้นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ อย่าลืมพาคนรู้ใจมาด้วยค่ะ เราต้องต่อสู้ไปด้วยกันนะคะ คุณสามีอย่าลืมให้กำลังใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาเป็นเพื่อนคุณภรรยาค่ะ วันนี้เป็นวันสำคัญที่สุดที่เราจะรับลูกกลับบ้านค่ะ หลังจากย้ายตัวอ่อนกลับเข้าไปแล้วนะคะ ตัวอ่อนจะเกาะที่โพรงมดลูกของคุณแม่เนี่ยภายใน สามสิบ นาทีถึง หกสิบ นาที ซึ่งก็คือระยะเวลาที่เราให้รอคอยในห้องพักฟื้นค่ะ เพราะฉะนั้นกลับบ้านไปแล้วมี activity ได้นะคะ ไม่ต้องนอนติดเตียงค่ะ ตัวอ่อนไม่หลุดนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่อยากจะให้เผลอลืมตัวในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆมากเกินไปค่ะเราอยากจะให้เป็นลักษณะของ activity หรือกิจกรรมที่น้อยที่สุดนะคะ ทำอะไรช้าๆหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่ารีบเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุด้วย เดี๋ยวจะมีการเกร็งของกล้ามเนื้อด้วย จะทำให้ปวดหน่วงท้องน้อย ก็จะเกิดความกังวลขึ้นมาอีกค่ะ สำคัญที่การดูแลใจนะคะ พยายามหาอะไรทำที่ทำให้เราไม่เครียดมากค่ะ อาจจะเป็นการผ่อนคลายด้วยการฟังเพลง ดูหนัง ดูซีรีส์ ดูคอนเสิร์ตก็ได้นะคะ สามีนะคะ ต้องพยายามประคับประคองจิตใจ ตามใจคุณภรรยามากๆนะคะ ตอนนี้ คุณภรรยาอาจจะมีทั้งความกังวลและความหงุดหงิดค่ะ การให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การย้ายตัวอ่อนฝังตัวอ่อนสำเร็จ และก็จะได้มีลูกสมใจค่ะ